ไอ้พรานปีศาจ ออกมาจะรู้สักทีสิโว้ย เอาชีวิตลูกชายกูกลับคืนมา เราเลิกทำตัวผู้ส่งเศรษฐีโว้ย ออกมาสิ
เดี๋ยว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 ทุกคนทุกคนเดี๋ยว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  นี่ผู้ใหญ่รุ่น ฉันว่าพวกเราอะเข้าใจอะไรผิดแล้วละ เพราะว่าที่นี่นะเป็นที่บำเพ็ญศีลมานานนับร้อยๆปีแล้วนะ ก่อนที่จะสร้างหมู่บ้านเราด้วยนะเนี่ยผู้ใหญ่
แล้วไง
ก็ที่นี่นะเป็นที่อยู่ของผู้แสวงบุญไม่ใช่ปีศาจอย่างที่ผู้ใหญ่เข้าใจนะสิ
ไอ้มันไอ้คนที่ตายอ่ะมันลูกกูไม่ใช่ลูกมึง
ใช่ แต่ว่าผู้ทรงศีลก็ไม่เคยเข้ามาวุ่นวายเลยในหมู่บ้านเรานะแล้วทำไมผู้ใหญ่อะ จึงไปกล่าวหาท่านโดยไม่มีเหตุผลด้วยล่ะผู้ใหญ่
อีไม่มีเหตุผล มึงเป็นพวกเขามาเนอะ ไอ้มันปัดทุบมันเดี่ยวซะเลย
เราจะผู้ใหญ่
ไม่มีใครเป็นพวกใครหรอก ข้ามีแต่ตัวข้าเพียงผู้เดียว
ออกมาจนได้นะนางปีศาจ
ทำไมถึงต้องมากล่าวร้ายข้าด้วย
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็รู้ทั่ว ทำไมใช่ปีศาจดังแก จะมีใครที่ไหนเล่าที่ลากเด็กในหมู่บ้านไปกิน
มันอาจจะเป็นเสือสมิงหรือผีร้ายที่ไหนก็ได้ ใครจะไปรู้ ทำไมถึงต้องมาปรักปรำข้าผู้เดียว
มันจะเป็นปีศาจนางไม้ที่ไหนก็ช่าง ข้าไม่สนทั้งนั้น ที่ข้ารู้ ก็อีแกยังเองอะอีแกไม่ดียังเองนี่แหละ
ฮิโกยูจินิเพียนโดวิรามณีเสวนาสิเกฮิโกยูจินิเพียนโด
เฮ้ย ไหนอ้างตัวเป็นผู้วิเศษไงทำไมโดนตีแค่นี้ถึงก็ลดกบปากฉันเหรอวะ ไปพวกเราเอาตัวไป ช่วยกันเร็วๆ เอาแม่งเผาทั้งเป็นเลยให้มันสะสมกับที่มันทำกับพวกเรา
หยุดไอ้รุ่น มึงมีหลักฐานอะไรวะ
อยากได้หลักฐานเหรอ นี่ไงเสื้อผ้าของลูกชายข้าพบที่หน้าถ้ำ มันเป็นหลักฐานเพียงพอไหมไอ้หมาน พอแล้วอยู่ดีๆ
นี่ท่าน จะไม่พูดอะไรเลยเหรอ ท่านผู้ทรงศีล พูดสิ
พวกมึงอาจเผาร่างกูได้ แต่จำไว้ วิญญาณของกูจะไม่มีวันดับสูญ กูขอเอาตบะที่กูได้บำเพ็ญเพียรมาตลอดชีวิตของกูสาปแช่งพวกมึงให้มีอันต้องชิบหาย ต้องเสียลูกชายไปทุกคน
จะตายอยู่แล้วไอ้แกยังปากเสียอีก เฮ้ย โอ้ยคนกูจะฆ่ามาได้เลยแล้วภาษาอะไรกับไอ้แมงมุม
ฮีโกยุจินิเพียนโยเวรามานิสีวานาสีเกียโกยุจินิเพียนโยเวรามานิสีวานา
เฮ้ย